กับตัวเขาว่าท่านคือผู้ถูกเลือกให้กลายเป็นนักผจญภัย ที่มีโชคชะตาจะต้องกลายเป็นผู้กล้าในอนาคต ตัวเขาที่ได้ยินแบบนั้น จึงปฏิเสธโชคชะตาของตนเอง ในทันที เพราะตัวเขามีเพียงสิ่งเดียวที่สนใจ นั่นก็คือการตามหาที่ตายของตนเอง แต่สาวเอลนั้นไม่ยอมลดละ ยังคงทะเยอทะยาน อยากให้ตัวเขาเดินตามโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ จึงได้ใช้พลังของตนเอง แสดงค่าพลังของตัวเขาให้ได้เห็นเพื่อเป็นแรงจูงใจในการออกผจญภัย แต่สิ่งที่ปรากฏออกมานั้นก็คือค่าพลังทุกอย่างเท่ากับหนึ่ง แถมยังมีสถานะติดพิษแถมมาให้อีกต่างหาก มันทำเอาสาวเอลพูดไม่ออกเลย แต่พระเอกนั้นไม่คิดมาก เพราะสิ่งที่ตัวเขานั้นแสวงหาอยู่ มีเพียงสิ่งเดียวไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็คือความตายของตนเอง